ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่หลักสูตรพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ระดับกลางนะครับในหลักสูตรนี้นะครับเราจะมาคุยกันใน 3 หัวข้อ หัวข้อที่1นะครับคือพันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ภายใต้ความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ที่ไทยเป็นภาคีในหัวข้อที่2นะครับเราจะขยับไปดูพันธกรณีภายใต้ความตกลงต่างๆที่นานาประเทศได้จัดทำขึ้นนะครับส่วนที่3เราก็จะดูประโยชน์แล้วก็ผลกระทบที่ไทยจะได้รับนะครับจากพันธกรณีต่างๆเหล่านั้นส่วนที่1นะครับพันธกรณีภายใต้ความตกลงการค้าเสรีหรือ FTA ที่ไทยเป็นภาคี ดังเช่นที่ได้กล่าวถึงนะครับในหลักสูตรระดับต้นไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีความตกลงที่มีพันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อยู่7ฉบับ 7 ฉบับนี้ประกอบไปด้วยความตกลงว่าด้วยพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ของอาเซียนความตกลง FTA ระหว่างอาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือ ASFTA FTA ระหว่างไทยออสเตรเลีย FTA ไทยชิลี FTA ไทยนิวซีแลนด์ FTA ไทยญี่ปุ่นหรือที่เราเรียกว่า JTEPA และความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า RCEP นะครับในภาพรวมนะครับวัตถุประสงค์หลักของบทพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ภายใต้ความตกลง FTA ที่ไทยเป็นภาคีจะให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างสมาชิก การสร้างสภาวะแวดล้อมแห่งความมั่นใจและความเชื่อมั่นในการใช้พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และการส่งเสริมความร่วมมือด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างภาคี ขอบเขตหรือ scope นะครับของบทพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ภายใต้ความตกลง FTA ที่ไทยเป็นภาคีนั้นเนี่ยจะกำหนดไว้ชัดเจนว่าจะใช้บังคับกับมาตรการที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นสำคัญในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาดูกันในรายละเอียดถึงพันธกรณีในแต่ละหัวข้อนะครับที่มีการกำหนดไว้ภายใต้ความตกลง FTA ที่ไทยเป็นภาคีโดยโครงสร้างเนี่ยทั้ง7ความตกลง7ฉบับนั้นเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่คล้ายกันมีขอบเขตความครอบคลุมที่คล้ายคลึงกันอันจะประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆต่อไปนี้ครับ 1. กรอบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ภายในประเทศพันธกรณีในหัวข้อนี้ก็จะเน้นส่งเสริมให้ภาคีได้นำมาใช้หรือคงไว้ซึ่งกรอบกฎระเบียบภายในประเทศสำหรับการกำกับดูแลธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แต่กรอบกฎระเบียบกฎหมายจะต้องสอดคล้องกับหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะกฎหมายแม่แบบของคณะกรรมาธิการสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายการค้าระหว่างประเทศในประเด็นพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ UNCITRAL Model Law on Electronic Commerce ที่จัดทำขึ้นเมื่อคริสตศักราช 1996 หรืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการใช้ข้อความสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ในสัญญาระหว่างประเทศ หรือภาษาอังกฤษ The United Nations Convention on the Use of Electronic Communications in International Contracts ซึ่งเป็นอนุสัญญาเมื่อคริสตศักราช 2005 นอกจากการที่จะกำหนดให้สมาชิกหรือภาคี ได้มีกรอบกฎหมายที่อ้างอิงจากกฎหมายระหว่างประเทศแล้วนะครับ ภาคีเนี่ยก็จะต้องหลีกเลี่ยงภาระที่ไม่จำเป็นเชิงกฎระเบียบที่ภาคีเนี่ยออกมาในด้านธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วย รวมถึงภาคีเนี่ยก็จะต้องมีการอำนวยความสะดวกในการป้อนข้อมูลจากผู้ที่มีความสนใจในการพัฒนากรอบการกำกับดูแลทางอิเล็กทรอนิกส์ หัวข้อถัดไป คืออากรศุลกากร พันธกรณีหลักๆนะครับจะกำหนดว่าภาคีเนี่ยจะต้องไม่ จัดเก็บอากรศุลกากรสำหรับการส่งผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Transmissions ในหลักสูตรระดับต้นนะครับได้มีการนำเสนอไปแล้วว่าการยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับการส่งผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นเนี่ยเป็นการดำเนินการของสมาชิก WTO ทั้งองค์กร โดยมีสมาชิกเนี่ย160 กว่าประเทศ ร่วมกันกำหนดว่าจะไม่เก็บอากรศุลกากรสำหรับการส่งผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นไว้เป็นการชั่วคราว แล้วก็มีการพิจารณาที่จะต่ออายุหรือว่าปรับเปลี่ยนหลักการอันนี้ครับอยู่เป็นระยะระยะทุกๆการประชุมรัฐมนตรีองค์การการค้าโลกนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยพันธกรณีในหัวข้อนี้เนี่ยจะไม่รวมถึงการจัดเก็บภาษีภายในประเทศ เช่นการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือการจัดเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆภายในประเทศ ซึ่งเป็น2ส่วนที่แยกออกจากกัน หัวข้อถัดไปนะครับคือการค้าไร้กระดาษ พันธกรณีหลักของหัวข้อนี้ ก็จะช่วยกำหนด การดำเนินการของสมาชิกให้เปลี่ยนจากการดำเนินการทางการค้าเนี่ยที่ใช้เอกสารการดำเนินการทางการค้าในรูปแบบกระดาษ ไปสู่เอกสารการดำเนินการทางการค้าในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ พันธกรณีก็จะกำหนดให้สมาชิกยอมรับเอกสารการดำเนินการทางการค้าในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงการยอมรับการยื่นเอกสารเหล่านั้นผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยครับ หัวข้อถัดไปนะครับคือการพิสูจน์ยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์และลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ พันธกรณีเนี่ยก็จะเน้นไปที่การให้ความสะดวกนะครับสำหรับการทำธุรกรรมในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยกำหนดว่าภาคีเนี่ยจะต้องไม่ปฏิเสธความสมบูรณ์หรือสิทธิทางกฎหมายของลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับในกรณีที่กฎหมายภายในของแต่ละประเทศกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น นอกจากนี้ก็จะกำหนดให้ภาคีนำมาใช้หรือคงไว้ซึ่งกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการพิสูจน์และการยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ หัวข้อถัดไปคือการคุ้มครองผู้บริโภคออนไลน์ พันธกรณี ในส่วนนี้ผมอยากจะให้ความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้บริโภคที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเรามีการเข้าไปซื้อขายสินค้าและบริการผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์พันธกรณีนี้เนี่ยจะไปกำหนดให้ภาครัฐเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมามีกฎระเบียบกฎหมายในการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อที่จะป้องกันผู้บริโภคจากกิจกรรมการซื้อขายออนไลน์ที่ฉ้อฉลหลอกลวงหรือทำให้หลงผิดได้หรืออาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับรวมถึงในบางกรณีเนี่ยอาจจะขยายออกไปด้วยว่าภาครัฐเนี่ยก็ควรจะมีกลไกในการชดเชยหรือชดใช้ให้แก่ผู้เสียหายด้วยนะครับหัวข้อถัดไปนะครับคือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมีลักษณะคล้ายกับการคุ้มครอง ผู้บริโภคออนไลน์หรือกรอบกฎหมายในการกำกับดูแลธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือการกำหนดให้ภาครัฐจะต้องมีการนำมาใช้หรือคงไว้ซึ่งกฎหมายในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งในส่วนนี้นะครับข้อมูลเนี่ยเราในฐานะผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการเนี่ยก็จะได้เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้นว่าข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองทั้งประเทศต้นทางจนถึงประเทศปลายทางที่เป็นภาคีของความตกลงหัวข้อถัดไป คือข้อความทางอิเล็กทรอนิกส์เชิงพาณิชย์ ที่ไม่พึงประสงค์นะครับหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าสแปมพันธกรณีนี้เนี่ยก็จะมากำหนดอีกเช่นกันนะครับว่าให้ภาครัฐเนี่ยจะต้องมีกฎระเบียบหรือมาตรการที่จะเข้ามาจัดการกับข้อความสแปมโดยเราเนี่ยจะต้องมีสิทธิ์ในการที่จะคลิกเลือกที่จะรับหรือคลิกเลือกที่จะไม่รับข้อความสแปมเหล่านั้นได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีการได้รับการยินยอมหรือมีการจัดให้มีการชดเชยจากผู้ที่ได้รับสแปมหรือได้รับผลกระทบจากสแปมนั้นนะครับหัวข้อถัดไปนะครับคือการ ถ่ายโอนข้อมูลข้ามพรมแดนด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์หลักการของพันธกรณีนี้เนี่ยก็จะเพื่อส่งเสริมการถ่ายโอนข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเชื่อกันว่าเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเวลาเราจะสั่งซื้ออะไรเนี่ยอันจะต้องประกอบไปด้วยข้อมูลที่เราส่งระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายอยู่ตลอดเวลานะครับการที่พันธกรณีนี้เข้ามาเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ทำให้ภาคีเนี่ยมั่นใจว่า flow หรือการไหลเวียนของข้อมูลเนี่ยจะไม่ถูกขัดขวางแล้วก็จะได้รับการอนุญาตให้ส่งข้ามประเทศได้อย่างไร้รอยต่อนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยก็มีข้อยกเว้นนะครับพันธกรณีเนี่ยไม่ได้เปิดให้มีการไหลเวียนอย่างไร้ขีดจำกัดเราก็ให้สิทธิภาคีด้วยในการที่จะออกมาตรการต่างๆเพื่อขัดขวางหรือเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการดำเนินนโยบายสาธารณะอันชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อจำกัดของพันธกรณีนี้เพื่อให้รัฐภาคีเนี่ยยังมีความมั่นใจในการ ใช้แล้วก็ปฏิบัติตามพันธกรณี หัวข้อถัดไปนะครับคือการห้ามไม่ให้กำหนดตำแหน่งของอุปกรณ์สารสนเทศหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ ข้อบทนี้หัวใจสำคัญก็คือว่าประโยชน์ของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ประการหนึ่งเนี่ยก็คือการที่ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำตลาดหรือค้าขายสินค้าหรือบริการของตนเนี่ยได้ในยังประเทศต่างๆ โดยมีต้นทุนที่ต่ำที่สุด การที่ผู้บริโภคหรือผู้บริการเนี่ยที่จะเข้าไปทำธุรกิจในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกจำกัดด้วยมาตรการที่บังคับให้ต้องมาตั้งเซิร์ฟเวอร์ในประเทศเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับ พันธกรณีนี้เนี่ยก็จะตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้มั่นใจได้ว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะไม่เจอมาตรการเหล่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยเช่นเดียวกับการถ่ายโอนข้อมูลข้ามพรมแดนนะครับ รัฐเนี่ยก็ยังสามารถที่จะกำหนดมาตรการเนี่ยให้ต้องมาตั้งเซิร์ฟเวอร์ในประเทศได้ในกรณีจำเป็นนะครับ ในกรณีด้านความมั่นคง หรือเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของการดำเนินนโยบายสาธารณะอันชอบด้วยกฎหมาย หัวข้อถัดไปนะครับก็คือ ข้อบทของการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ พันธกรณีเนี่ยก็จะกำหนดไว้เน้นไปที่ความร่วมมือนะครับของหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศในการตรวจจับในการป้องกันนะครับอย่างรวดเร็วทันใจ ข้อบทนี้เนี่ยก็จะเข้ามาเน้นย้ำถึงความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศในการจัดการก็ยับยั้งภัยไซเบอร์ที่เกิดขึ้น หัวข้อถัดไปนะครับคือระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เนี่ยก็จะเน้นย้ำถึงความสำคัญนะครับของความปลอดภัย ความมั่นคง ประสิทธิภาพ และการทำงานเชื่อมโยงกันนะครับของระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ของภาคีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังไปเน้นถึงความร่วมมือในการสร้างความพร้อมให้กับภาคีผ่านทางโครงสร้างพื้นฐานภายในนะครับรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานในเชิงกฎระเบียบก็เพื่อสนับสนุนระบบการชำระเงินระหว่างพรมแดนนะครับโดยราบรื่นที่สุดนะครับโดยไร้รอยต่อแล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับคือหัวข้อความร่วมมือ ในหัวข้อความร่วมมือนี้ก็จะกำหนดต่อไปอีกว่าในอนาคตเนี่ยนอกจากหัวข้อที่เราคุยกันมาเนี่ย10 กว่าหัวข้อแล้วเนี่ยภาคีเนี่ยก็จะยังต้องร่วมมือกันในการที่จะช่วยเหลือนะครับหรือว่าในการพัฒนาในแง่มุมอื่นๆต่อไปนะครับเพื่อพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ข้ามพรมแดนระหว่างกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความช่วยเหลือวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและรายย่อยนะครับให้สามารถเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็อย่างยั่งยืนนะครับรวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลในเชิงสถิติก็ดี หรือในแง่ประสบการณ์ก็ดีนะครับหรือในแง่ของการบริหารจัดการก็ดีเนี่ยร่วมกันเพื่อพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างภาคีต่อไปครับในส่วนที่2นะครับก็จะพูดถึงพันธกรณีพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ภายใต้ความตกลงการค้าเสรียุคใหม่นะครับซึ่ง เราเนี่ยได้ศึกษาความตกลงที่มีการบรรจุนะครับบทพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือพันธกรณีด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เอาไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นถึงแนวโน้มแล้วก็สาระสำคัญของพันธกรณีต่างๆเหล่านั้นนะครับความตกลงที่เราจะนำมาวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกนะครับหรือที่เรารู้จักกันดี ในนามความตกลง CPTPP ความตกลงสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกและแคนาดาหรือความตกลง USMCA ความตกลงการค้าเสรีระหว่างสหภาพยุโรปกับภาคีนะครับแล้วก็ความตกลงของสหราชอาณาจักรกับภาคีนะครับรวมถึงความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็คือเป็นความตกลงน้องใหม่ว่าด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลโดยเฉพาะหรือที่เรารู้จักกันดีในนามของความตกลง DEPA นะครับ Digital Economy Partnership Agreement โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับพันธกรณีในความตกลงการค้าเสรียุคใหม่เนี่ยก็จะมีโครงสร้างคล้ายกับความตกลงการค้าเสรีที่ไทยเป็นภาคีอยู่แล้วนะครับแต่จะมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาดังต่อไปนี้ครับประเด็นแรกนะครับคือการไม่เลือกปฏิบัติต่อสินค้าดิจิทัลพันธกรณีเนี่ยก็จะส่งเสริมให้ภาคีไม่เลือกปฏิบัติต่อสินค้าดิจิทัลนะครับเหมือนเป็นการนำเอาหลักการ MFN Most Favored Nation นะครับหรือการปฏิบัติเยี่ยงชาติที่ได้รับการอนุเคราะห์ยิ่งในคอนเซปต์ขององค์การการค้าโลกเนี่ยจับมาใส่กับในกรณีของสินค้าดิจิทัลนี้นะครับหัวข้อถัดไปนะครับคือการดำเนินการเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมาขออนุญาตก่อนพันธกรณีเนี่ยก็จะเป็นการกำหนดว่าภาคีไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาขออนุญาตก่อนการให้บริการหากกฎระเบียบภายในประเทศเนี่ยไม่ได้กำหนดไว้ตามนั้นก็จะเห็นได้ว่าด้วยเงื่อนไขที่พันธกรณีกำหนดนะครับไม่ได้เป็นการเปิดให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้ในทุกๆสาขาบริการอย่างเสรีโดยไม่มีข้อจำกัดแต่สิ่งใดบริการใดที่กฎหมายภายในไม่ได้กำหนดเอาไว้ให้ต้องขออนุญาตก็ภาคีก็สามารถทำได้นะครับแต่สิ่งใดที่กฎหมายภายในเราเนี่ยมีการกำหนดให้ต้องขออนุญาตเนี่ยภาคีก็ต้องมาขออนุญาตด้วยเช่นกันหัวข้อถัดไปครับเป็นพันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่มีการเข้ารหัสพันธกรณีในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการกำหนดว่า ภาคีเนี่ยจะต้องไม่กำหนดเงื่อนไขให้ต้องมีการถ่ายโอนเปิดเผยการเข้ารหัสนั้นหรือมีการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ติดมากับผลิตภัณฑ์อันนั้นก่อนที่จะมาทำการผลิตการขายการกระจายสินค้าหรือนำเข้าหรือใช้ผลิตภัณฑ์นั้นภายในประเทศ แต่อย่างไรก็ดีพันธกรณีนี้ก็ไม่ได้กำหนดเปิดโดยไม่มีข้อจำกัดนะครับพันธกรณีดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีข้อยกเว้นข้อสงวนนะครับให้ภาครัฐเนี่ยสามารถกำหนดได้ในกรณีที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายภายในหรือให้เป็นไปตามมาตรการที่หน่วยงานกำหนดนะครับก็จะทำให้เห็นว่าการกำหนดพันธกรณีเนี่ยในบทพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดพันธกรณีในแบบกว้างนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อทั้งผู้บริโภคและก็ผู้ประกอบการ หัวข้อถัดไปครับคือการ ระบุตัวตนทางดิจิทัลนะครับหรือเรียกสั้นๆว่า Digital ID อันนี้ก็เป็นข้อบทใหม่ ซึ่งมีอยู่ในความตกลงยุคใหม่นะครับพันธกรณีเนี่ยก็จะเน้นไปที่การส่งเสริมของการเชื่อมโยงกันรวมถึงการทำงานร่วมกันได้ระหว่างระบบการระบุตัวตนหรือ Digital ID ของแต่ละประเทศนะครับให้มีการทำงานที่สอดคล้องมีการทำงานที่ราบรื่นระหว่างภาคีนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการส่งเสริมให้มีการใช้มาตรการในการระบุตัวตนทางดิจิทัลโดยอาจจะกำหนดกรอบแนวคิดที่เหมาะสมเกี่ยวกับการระบุตัวตนได้แล้วตามแต่ภาคีจะมีการกำหนดกันนะครับรวมถึงมีการกำหนดมาตรการการป้องกันตัวตนทางดิจิทัลไว้ด้วยครับหัวข้อถัดไปครับคือหัวข้อหลักการเข้าถึงและการใช้อินเทอร์เน็ตสำหรับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าพันธกรณีเนี่ยจะกำหนดว่าภาคีเนี่ย ก็จะต้องให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตผู้หรือผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเข้าถึงโครงข่ายได้ตามที่ผู้บริโภคต้องการโดยหลักการนี้เนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมของการเข้าถึงนะครับแล้วก็การใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างเสรีแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็มีการกำหนด scope ไว้ด้วยว่าการเข้าถึงนั้นเนี่ยจะต้องไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับพันธกรณีถัดไปนะครับเป็นพันธกรณีที่กำหนดว่าภาคีเนี่ยจะต้องไม่ไปบังคับ ให้คู่ภาคีจะต้องเปิดเผยโค้ดของซอฟต์แวร์หรือที่เรียกกันว่า source code นะครับในฐานะที่เป็นเงื่อนไขของการเข้ามาประกอบธุรกิจการนำเข้าจัดจำหน่ายหรือใช้ซอฟต์แวร์นั้นๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการเปิดกำหนดไว้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดนะครับพันธกรณีเนี่ยก็ได้มีการกำหนดด้วยว่ารัฐเนี่ยสามารถที่จะออกมาตรการบังคับได้หากเป็นการดำเนินการทางกฎหมายนะครับมีการสืบสวนมีการกำหนดไว้ในกฎหมายภายในหรือเป็นซอฟต์แวร์เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานจำเป็นอันนี้รัฐเนี่ยก็สามารถที่จะเรียกร้องให้มีการเปิดเผยโค้ดต้นกำเนิดอันนี้ได้นะครับถัดไปนะครับเป็นพันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเปิดภาครัฐอันนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลหรือการนำมาใช้ซึ่งข้อมูลเปิดภาครัฐข้อมูลเปิดภาครัฐเนี่ยมีความหมายหรือว่ามีขอบเขตมากน้อยเพียงใดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายภายในของแต่ละประเทศจะกำหนดว่าจะเปิดเผยมากน้อยเพียงใดแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยพันธกรณีเนี่ยก็ได้ส่งเสริมให้มีการเปิดเผยข้อมูลเหล่านั้นนะครับในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถอ่านได้หรือ machine readable สามารถค้นหาได้ มีการดึงข้อมูลขึ้นมาใช้ได้ มีการนำไปใช้ใหม่เผยแพร่นะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงข้อมูลนั้นเนี่ยให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีการส่งเสริมนะครับให้มีการเผยแพร่ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยผ่านบนเว็บไซต์นะครับ รวมถึงมีการจัดทำมาตรฐานของการเผยแพร่ข้อมูลเหล่านั้นด้วยนะครับ แต่ก็เท่าที่ภาคีนั้นจะดำเนินการได้ครับ พันธกรณีถัดไปนะครับเป็นพันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยพันธกรณีที่เกี่ยวข้องกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ภายใต้ความตกลงที่ไทยเป็นภาคี ก็จะเน้นไปที่ความร่วมมือระหว่างกันนะครับ การทำงานได้ระหว่างระบบการชำระเงินของภาคีนะครับ แต่ในความตกลงสมัยใหม่เนี่ยก็อาจจะมีการกำหนดในรายละเอียดมากขึ้นนะครับ อาจจะต้องเป็นการนำมาใช้ซึ่งระบบเฉพาะบางอย่างนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ภาคีก็จะตกลงกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เนี้ยก็อาจจะมาพร้อมกับระบบของการพิสูจน์ตัวตนนะครับ การยืนยันตัวบุคคลก็ดี หรือว่า Digital ID ก็ดีนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดในแง่ของความร่วมมือระหว่างกันในแง่นี้นะครับ หัวข้อถัดไปเป็นการส่งเสริมด้านโลจิสติกนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับการซื้อขายสินค้าที่จับต้องได้ผ่านทางออนไลน์นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีระบบโลจิสติกมาสนับสนุน เพื่อให้เกิดการขนส่งได้อย่างรวดเร็วนะครับ ใช้ทุนที่ต่ำนะครับ แล้วก็มีการส่งให้ได้ทันท่วงที ในกรณีนี้เนี่ยพันธกรณีเนี่ยก็จะเน้นไปที่ความร่วมมือนะครับ การแชร์ประสบการณ์ หรือการแบ่งปันตัวอย่างของการดำเนินการ รวมไปถึงนะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโลจิสติก การร่วมมือกันในการพัฒนาระบบการขนส่งในช่วงสุดท้ายนะครับ หรือว่า last mile delivery นะครับว่าภาคีเนี่ยจะทำอย่างไรให้มีการขนส่งอันนั้นเนี่ยได้อย่างสะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับก็อาจจะยังมีการกำหนดให้มีการคุยกันในประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เช่น ยานพาหนะอัตโนมัติก็ดี การอำนวยความสะดวกในการจัดส่งสินค้าข้ามพรมแดนก็ดี หรือการกำหนดแม่แบบทางธุรกิจ หรือการขนส่งรูปแบบใหม่ๆสำหรับอุตสาหกรรมโลจิสติกในอนาคต นอกจาก 9 หัวข้อที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ ในความตกลงการค้าเสรีใหม่ๆ ก็ได้มีการบรรจุประเด็นใหม่ๆด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะเป็นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มุ่งไปสู่อนาคตแห่งความร่วมมือกันนะครับ มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับมาใช้ เช่น การกำหนดโดเมนสาธารณะก็ดี มีการกำหนดการนำมาตรฐานของใบแจ้งหนี้ทางอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ มีการพูดคุยกันถึงการขนส่งแบบเร่งด่วนจะทำยังไง ในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้นะครับ การใช้ปัญญาประดิษฐ์นะครับ การสนับสนุนวิสาหกิจขนาดกลาง ขนาดย่อมและรายย่อยนะครับ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้นนะครับ การหารือถึงเทคโนโลยีทางด้านการเงินนะครับ รวมถึงการจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นใหม่ๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ประเด็นเก่าก็ยังมีอยู่ในความตกลงใหม่นี้ ประเด็นใหม่เหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่เพิ่มเติมขึ้นมา ถามว่าทำไมประเด็นเหล่านี้จึงมีเยอะนะครับ ก็เนื่องจากเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ขับเคลื่อนด้วยพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ หัวข้อและประเด็นเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นตามเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ก้าวหน้ามากขึ้นครับ ส่วนที่3นะครับซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของหลักสูตรระดับกลางนะครับ ก็จะเป็นการกล่าวถึงประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการยอมรับพันธกรณีต่างๆ ที่เรากล่าวมานะครับ ในทั้งสองส่วนแรกไปแล้วนะครับ อย่างแรกเลยพันธกรณีพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นพันธกรณีที่เน้นที่ความร่วมมือ เน้นมาที่ภาครัฐว่าจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ข้ามพรมแดน รัฐจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้ประชาชนในฐานะผู้บริโภคที่เข้าไปมีส่วนร่วมในพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มีความมั่นใจ ผู้บริโภคได้รับความคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลได้รับความคุ้มครองนะครับ ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าการที่จะเข้าไปทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ในประเทศภาคีเนี่ยจะต้องมีความแน่นอน จะต้องไม่เจอมาตรการที่ไม่ได้คาดการไม่ได้นะครับ เช่น อยู่มาวันหนึ่งเข้าไปแล้วก็เจอปิดเว็บไซต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พันธกรณีทั้งหมดเนี่ยที่เราคุยกันมาในตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงที่ 2 และช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะช่วยสนับสนุนวัตถุประสงค์ของการจัดทำพันธกรณีเหล่านั้นทั้งหมดนะครับ โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในส่วนที่ 1 คือความเชื่อมโยง ความเชื่อมโยงในที่นี้นะครับ ก็จะเป็นความเชื่อมโยงระหว่างกันในแง่ของปัจจัย ในการพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ควบคู่ไปกับการปัจจัยของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ถ้าเรามองที่ตัวประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเปิด ขนาดของเศรษฐกิจเนี่ยจัดได้ว่าอยู่ประเภทขนาดกลางนะครับ เรายังจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศมากพอสมควรนะครับ การนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเข้ามาใช้เนี่ยก็จะยิ่งทำให้การค้าระหว่างประเทศของไทยเนี่ยความเชื่อมโยงมากขึ้น มีความเป็นสากลมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่เข้าไปมีส่วนร่วมในห่วงโซ่คุณค่าโลกนะครับในด้านต่างๆ แล้วก็ห่วงโซ่คุณค่าโลกในเชิงดิจิทัลเนี่ยได้มากขึ้นและสะดวกรวดเร็วมากขึ้นครับ ซึ่งจะเกิดผลดีนะครับ ไม่ต่อทั้งเศรษฐกิจในภาพรวมนะครับ ก็จะเกิดผลดีต่อทั้งผู้บริโภค เราจะได้มีทางเลือกในการเลือกบริโภคมากขึ้นนะครับ ผู้ประกอบการจะได้มีตลาดที่ใหญ่มากขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้นะครับประโยชน์ถัดไปนะครับ ดังที่ผมได้นำเรียนแล้วนะครับในข้อที่1นะครับผู้ประกอบการจะได้รับสภาพแวดล้อมที่คาดการได้ เขาจะเข้าไปทำธุรกิจได้อย่างมั่นใจ เนื่องจากว่าเขาจะมั่นใจว่าสภาพที่เขาเข้าไปทำเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมที่คาดการได้เหล่านั้นนะครับ ก็จะเกิดจากพันธกรณีเช่น การยกเว้นอากรศุลกากรนะครับสำหรับการส่งผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเป็นการดำเนินการของสมาชิก WTO ทั้งหมดนะครับไม่ใช่เพียงแต่ไทยอยู่ประเทศเดียวนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการที่เราจะสะท้อนพันธกรณีในความตกลง เหล่านี้เนี่ยก็จะสะท้อนการดำเนินการของสมาชิกของ WTO ด้วยนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยพันธกรณีเนี่ยก็จะกำหนดไม่ให้เก็บภาษีส่วนนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับอย่างที่ผมนำเรียนแล้วเนี่ยภาษีเช่นภาษีภายในภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสินค้าและบริการเนี่ยยังเป็นสิทธิ์นะครับที่ภาคีเนี่ยสามารถจะจัดเก็บได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีความกังวลอะไรในแง่มุมนั้นนะครับนอกจากประโยชน์นะครับในมุมของผู้ประกอบการแล้วนะครับในมุมของผู้บริโภคนะครับก็ยังได้รับประโยชน์จากพันธกรณีนี้ด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าผู้บริโภคเนี่ยจะได้ความมั่นใจนะครับจากพันธกรณีเช่นพันธกรณีของการให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพันธกรณีการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็มั่นใจว่าเวลาไปซื้อขายสินค้าและบริการในประเทศภาคีเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองนะครับผู้บริโภคเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองจากข้อความสแปมนะครับที่ส่งเข้ามาหาตัวผู้บริโภคโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนที่จะช่วยพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ข้ามพรมแดนนะครับในทุกๆมิตินะครับให้มีความเติบโตมากขึ้นนะครับมีความมั่นคงมากขึ้นและมีความมั่นใจต่อพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นครับนอกจากนี้นะครับในแง่ของการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หัวใจสำคัญนะครับก็คือการไหลเวียนของข้อมูลข้ามพรมแดนนะครับพันธกรณีเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าพันธกรณีเนี่ยเข้ามาจากจุดนี้นะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการไหลเวียนของข้อมูลเวลาเราคลิกที่จะสั่งเลือกซื้อสินค้าหรือว่าเราส่งข้อมูลส่วนบุคคลไปเพื่อที่จะทำการจ่ายสินค้าเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยจะไม่เกิดการสะดุดนะครับหรือเกิดการบล็อกหรือว่าติดขัดเนื่องมาจากมาตรการภายในของแต่ละประเทศนะครับพันธกรณีภายใต้ความตกลงพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็จะเข้ามาดูแลในจุดนี้นะครับซึ่งทำให้เกิดความมั่นใจได้ยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้นะครับในองค์รวมนะครับในภาพการค้าทั้งหมดพันธกรณีเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยส่งเสริมสภาพแวดล้อมอันเกิดจากการค้าการนำไปสู่การค้าไร้กระดาษนะครับเราก็จะเลิกและที่จะต้องส่งเอกสารการดำเนินการทางการค้าในรูปแบบกระดาษนะครับเรามั่นใจแล้วว่าภาคีของความตกลงเนี่ยจะมุ่งหน้าไปสู่การค้าไร้กระดาษนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องกรอกเอกสารการดำเนินการทางการค้าด้วยมืออีกต่อไปแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับพันธกรณีเนี่ยก็ยังมีการยอมรับลายมือชื่อทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับว่ามีผลทางกฎหมายนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการส่งเสริมให้ระบบต่างๆเนี่ยที่เข้ามาสนับสนุนการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับเช่นระบบการยืนยันตัวบุคคลก็ดีนะครับระบบการชำระเงินก็ดีหรือระบบโลจิสติกส์นะครับที่มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับเพื่อจะย่นระยะเวลานะครับลดค่าใช้จ่ายลงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมาร่วม support แล้วก็ปูพื้นนะครับไปสู่การพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่ยั่งยืนต่อไปครับ